ลักษณะของคนมีบุญญาธิการ ที่มาเกิดเมืองมนุษย์ ส่วนหนึ่งนะ เขาจะได้เจอกับพระพุทธศาสนา โอ้งั้นที่นั่งอยู่นี่ มีบุญญาธิการ ทางนั้นเลยหรือ ใช่ นี่แหละ หน้าตาของคนมีบุญญาธิการนะ หมู่คณะ เราชาวพุทธทั้งหลายเนี่ย จัดเป็นผู้มีบุญญาธิการ มากหรือน้อย จะตรวจกันจาก ปัจจุบันได้ เอาว่าที่อยู่ในที่นี้ ในศาลาธรรมแห่งนี้ มีมากทั้งนั้นน่ะ เพราะ ที่กล่าวอย่างนี้มีเหตุผลนะ เพราะมากันไกลๆมากันโดยไม่ได้คาดคิด ก็หลายคน ไม่คิดเลยตัวเอง จะได้มาปฏิบัติ เป็นพระเป็นแม่ชีเป็นพราหมณ์ เป็นอุบาสิกาอุบาสก ที่เกิดมา ได้ปฏิบัติ ตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วย มาปฏิบัติในป่าใน เขาจริงๆด้วย ผ่านภูเขามาไม่รู้กี่ลูกเนี่ยกว่าจะถึง หมู่บ้านลิเจียนี่ รถกันนับโค้งกันไม่ถ้วน ป่าเขาลำเนาไพรอย่างนั้น แต่ด้วยคนมีบุญไงเพราะเรามีบุญมีวาสนา ทำถนนให้มาอย่างดี ลาดยาง ขับมาได้ราบรื่นปลอดภัย ไม่มีหลุมไม่มีบ่อเลย ถึงมันคดก็จริงอะแต่ไม่มีหลุมไม่มีบ่อเลยนะ คดซะอีกทำให้มันสวย ทางคดนี่จะทำให้ปลอดภัยเห็นไหมล่ะ เพราะมันเร็วไม่ได้ ขับไปก็ต้องชะลอโค้งชะลอโค้งมันก็เลยทำให้ปลอดภัย บอกถ้าทางคดเคี้ยวแล้วคนเกิดอุบัติเหตุนี่ถือว่าไม่เก่ง ไม่เก่ง ถึงจะขับไว หรือไม่ไวนี่ไม่เกี่ยวกัน ปลอดภัยใช่ไหมถือว่าคนเก่ง ขับไวแต่หัวหกก้นขวิด จริงความจริงหงายยังจะเรียกว่าเก่งได้ไงไม่เก่ง ส่วนใหญ่เก่งกันทางนั้น มาได้ปลอดภัย ด้วยบุญนั่นแหละ นำมา ที่สะดวกสบาย ก็มีอยู่เยอะ แต่แม้กระนั้น เราก็มาที่ตรงนี้ ก็สะดวก มาอยู่ก็สะดวก กลับสบายมากเลยที ป่าเขาลำเนาไพร ฝนตกชุ่มเย็น การได้เกิดเป็นมนุษย์และเจอพระพุทธศาสนาการได้ฟังธรรมของพระศาสดา และได้ปฏิบัติตาม จนมีดวงตาเห็นธรรม รู้จัก ความจริงทั้งหลาย เป็นคนมีเหตุผล เรียกว่ามีปัญญา เป็นคนไม่ดื้อรั้นดันทุลัง จึงชื่อว่าเป็นคนมีปัญญา เป็นคนว่านอน สอนง่าย เรียกว่าเป็นผู้มีปัญญา สอนให้ทำดีเนี่ย ทำตามได้ง่าย พวกมีวาสนาบารมีเนี่ยนะ แต่ถ้าพวกไม่มีวาสนาบารมี แม้สอนให้ทำดีบอกให้ทำดี ก็ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ ถ้าวันไหนไม่ผิดศีลใจมันจะขาดหรือไงก็ไม่รู้มัน ด้วยบุญญาธิการวาสนา มีน้อย นั่งสมาธิเนี่ยโอ้โหร้อนรนนะ ไม่ถึง5 นาทีเนี่ยเหงื่อแตกปักปักปักร้อนรนเหมือนไฟสุมอก มีจริงๆ เคยเจอจริงๆ คนชนิดนั้น คนที่นั่งสมาธิเข้าวัด มีความสุข กว่าอยู่ ที่บ้านตัวเองอีก มันไม่มีกังวลเนี่ยพวกนี้แหละ ชัดว่าเป็นคนมีบุญ มีบารมี มามาก ถ้าขยันทำ ในปัจจุบันชาติ โอกาส ที่จะบรรลุธรรม จึงไม่ยาก โสดาบันบ้างสกทาคามีบ้างอนาคามีบ้าง อรหันต์บ้าง อันว่าความเป็นมนุษย์นี้ องค์ประกอบพร้อมเพียง ที่จะใช้ประพฤติปฏิบัติ ให้พ้นจากทุกข์ได้ ถ้าเจ้าของ ส่งเสริมตัวเอง สนับสนุนตัวเองหน่อย ให้โอกาสตัวเอง บ่อยๆมากๆหน่อย เขาย่อมจะพ้นจากทุกข์ได้